นาบอนสีสวัสดีค่ะสวนของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนั่นเองนะคะสำหรับโปรในวันนี้นะคะจัดให้ในราคาที่สองร้อยสามสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีนะคะมีมาให้เลือกเจ็ดชุดเท่านั้นไม่มีจัดสำรองนะคะลูกค้านะในหนึ่งชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมดห้าต้นนะคะราคาดีอีกแล้วนะคะไม่ควรพลาดค่ะและช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะไม่รอช้าค่ะเดี๋ยวไปรับชมไม้สวยๆทั้งเจ็ดชุดใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนี้กันเลยค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่หนึ่งนะคะสำหรับชุดที่หนึ่งนะคะขอแนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะเขามีชื่อว่ามณีเมืองนนท์นะคะซึ่งเป็นไม้แผลงนะปกติมณีเมืองนนท์นะคะจะเป็นไม้ด่างชมพูนะคะแต่แอบแซมมาด้วยนะต้นนี้นะเป็นเรื่องนะคะงานโชว์เม็ดที่สวยมากค่ะแล้วก็นะคะไม้ป้ายที่จัดให้นะคะต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะคะส่วนต้นนี้นะคะเป็นไม้ด่างนะคะมีชื่อว่ามณีเมืองจันทร์นะคะต้นนี้นะคะติดด่างไปด้วยนะคะแล้วก็นะคะไม้แพ็คคู่ที่จัดให้ในชุดนี้นะคะจัดพริกกับเกลือไปให้หนึ่งคู่ค่ะฝากไม้สวยๆนะคะในรายการชุดที่หนึ่งไว้ด้วยนะคะในราคาที่สองร้อยสามสิบเก้าบาทส่งฟรีค่ะสำหรับชุดที่สองนะคะจัดอะไรให้บ้างนะคะชุดนี้นะคะจัดไม้แพ็คคู่ไปให้ถึงสองคู่เลยนะคะอ่าคู่นี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ทิมนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะอยากจะให้ลูกค้านะคะนำไปจัดฟอร์มก่อนนะคะหลวงปู่ทิมนะคะโตไปนะคะน้องเป็นไม้ที่สวยมากนะคะแล้วก็นะคะมากันต่อที่คู่ที่สองค่ะคู่นี้นะคะมีชื่อว่าหอกสัตโลหะนะคะไปจัดฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะส่วนไม้ป้ายที่จัดให้นะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าท้าวมหาพลนะคะนี่เลยนะพื้นเขียวป้ายแดงนะคะต้นนี้สวยมากๆค่ะเป็นไม้เก่านะคะที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทั้งห้าต้นเลยนะคะฝากไม้สวยๆทั้งห้าต้นในชุดที่สองนี้ไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่ชุดที่สามนะคะจัดต้นนี้ให้เลยค่ะนะคะไม้แพ็คคู่นะคะจัดเมืองใหม่ไปให้สองกระถางนะคะส่วนต้นนี้นะคะเป็นบอนกาบนะคะมีชื่อว่าเทพนรสิงห์นะคะโตไปกับสีแดงกระดูกขาวสวยมากๆค่ะส่วนไม้ด่างนะคะต้นนี้นะเทพอักษรานะคะจัดไปให้หนึ่งรายการนะคะส่วนต้นนี้นะคะเป็นไม้ป้ายนะคะมีชื่อว่านพเก้านะคะฝากไม้สวยๆทั้งห้ารายการในชุดที่สามนี้ไว้ด้วยค่ะชุดที่สี่นะคะไม้แพ็คคู่ที่จัดให้นะคะในชุดนี้นะคะจัดพริกกับเกลือนะคะไปให้สองต้นนะคะ ฟอร์มสวยมากค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้ด่างนะ จัดเพชรสุวรรณโชติไปให้หนึ่งรายการนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นไม้ด่างเช่นกันนะคะ จัดสุดรักไปให้หนึ่งรายการนะคะ ส่วนรายการสุดท้ายนะคะ ต้นนี้นะคะ จัดเพชรมณฑลไปให้หนึ่งรายการค่ะ ฝากไม้สวยๆนะคะ ทั้งห้าต้นในชุดที่สี่นี้ไว้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ชุดที่ห้านะคะ จัดอะไรให้บ้างก็นี้ก่อนเลยนะคะ เป็นศิรานักปราชญ์นะคะ แผลงออกหน้าโทนสีชมพูบานเย็นนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ จะเป็นโทนสาวนครชัยศรีนะคะ พื้นใบสีเขียวนะคะ จะมีความด่างขาวด่างชมพูนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอต้นคู่แบบนี้นะคะ ส่วนไม้ป้ายที่จัดให้นะคะ ในชุดนี้นะคะ มีชื่อว่าเจ้าล้านช้างนะคะ เป็นไม้ที่ทำยากอีกหนึ่งรายการเลยนะ ส่วนต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าหลวงพ่อเจริญนะคะ โตไปกัดสีได้สวยมากๆค่ะ ต้นนี้แนะนำเลยนะ ท่านใดที่ชอบเลี้ยงนอกตู้นะคะ ส่วนรายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณ ส่วนรายการนี้นะคะ เป็นไม้โชว์เม็ดเช่นกันนะคะ มีชื่อว่าเพชรสามพรานนะคะ ฝากไม้สวยๆนะคะ ทั้งห้ารายการในชุดที่ห้านี้ไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่ชุดที่หกนะคะ จัดให้ไม้แพ็คคู่คือต้นนี้เลยนะคะ จะเป็นเท้ารำไพแผลงแดงนะคะ ไปจัดฟอร์มกอสวยๆกันนะคะ แล้วก็ไม้เหลืองนะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะ ลักษณะทรงใบไทยพื้นใบสีเหลืองนะคะ ตัดด้วยงานเม็ดสีขาวนะคะ แล้วก็นะคะกับป้ายต้นนี้เลยนะคะ มีชื่อว่าบานชื่นนะคะ ให้ดูลวดลายเขานะ สวยมากค่ะ ต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ และอีกหนึ่งรายการนะคะ ต้นนี้นะคะจัดศิลาหุ้มทองไปให้หนึ่งรายการค่ะ ฝากไม้สวยๆนะคะ ทั้งห้าต้นในชุดที่หกนี้ไว้ด้วยนะคะ ต่อกันที่ชุดที่เจ็ดนะคะ ไม้แพ็คคู่นะคะ คู่แรกนะคะ แอมจัดสีสหัสไปให้หนึ่งคู่นะคะ ไปจัดฟอร์มกอสวยๆกันนะคะ ต้นนี้นะคะ ฟอร์มใบดกมากๆสีสันนะคะ พื้นใบสีแดงใบมันเลยนะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็รายการนี้นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ จัดให้ไปแบบแพ็คคู่นะคะ เป็นไม้คู่แบบนี้นะคะ ไปจัดฟอร์มกอได้เลยนะคะ ลูกค้านะ สวยค่ะ น่าสะสมนะคะ น้องสวยมากๆค่ะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ส่วนไม้ป้ายนะคะ จัดให้เลยนะคะ โทนสีแดงอีกเช่นกันนะคะ จัดเท้ารำไพป้ายแดงๆไปให้หนึ่งกระถางเลยนะคะ ฝากไม้สวยๆทั้งห้าต้นในชุดที่เจ็ดนี้ไว้ด้วยค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ทั้ง เจ็ด ชุด จัดให้ในราคาที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีมีมาเพียงแค่ เจ็ด ชุด ไม่มีจัดสำรองนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ รอบจัดส่งนั่นคือวันพรุ่งนี้นะที่ ยี่สิบหก สิงหาคม จัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้เช่นเดิมนะคะ และช่องทางติดต่อทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ บ้านนะ บอนสีค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ